แทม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  เอาละครับผมทุกคนเอาละครับผมทุกคนต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะฮะมีการประกวดหุ่นยนต์เกิดขึ้นนะผมทุกคนนะฮะ นี่ครับผมสามจักรกลนะของทางบ้านนะผมได้ผลิตคิดค้นหุ่นยนต์ขึ้นมานะผมโอ้โหคนละสองตัววันนี้จะนำมาประกวดกันนะผมซึ่งหุ่นทั้งหกตัวอยู่ตรงหน้าแล้วนะผมนี่เลยโอ้โห เอาละครับผมก็เดี๋ยวมาให้คะแนนกันนะว่าตัวไหนของใครนะผมจะเป็นคนชนะไปนะผมโอ้โหมีแต่หุ่นเท่ๆทั้งนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับผมเอาฝ่ายแรกก่อนครับผมนี่ <laughs> สองตัวนี้ครับผมจะเป็นของเมกากอดซิลล่านะผมที่เป็นคนสร้างขึ้นมานะผมโอ้โห ดูรูปร่างแล้วอาจจะเป็นแบบเหมือนสายโจมตีอะไรอย่างนี้นะผมโอ้โหเท่จริงไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ลุกทำไมลุกทำไม <laughs> ลุกทำไมก่อนอุ้ยดูด้านหลังดิ ว้าวโคตรเท่อะโอ้โหของเมกากอดซิลล่านะผมวันนี้แล้วก็มาด้วยเชอโดครับผมนี่ โอ้โหสุดยอดจักรกลของบ้านเราอยู่แล้วนะผมที่คอยผลิตหุ่นยนต์ให้เราไปต่อสู้นะผมซึ่ง สร้างมาเหมือนเราเลยนะเชอโดนะคล้ายๆเองเลยนะ ว้าว ว้าวหุ่นทั้งสองโคตรเท่เลยว่าโอ้ยอะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเล็ง เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันสลัดมือทิ้งว่ะเฮ้ยโอ้ยดูด้านหลังดิ โอ้ยด้านหลังเป็นไงครับผมอย่างเท่ฮะรู้สึกว่าตัวที่เชอโนสร้างเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะคล้ายๆกันเลยครับผมและมาตัวต่อไปครับผมท่านปู่เมกาคิริวของเรานะผมนี่โอ้โห ว้าว ว้าวครับผมอันนี้เป็นสายเหมือนป้องกันนะฮะดูดิ เหมือนเป็นสายแทงนะผมสำหรับปู่คิริวฮะสร้างมาผมโอ้โหเรียกว่าคนละสายกันเลยทีเดียวครับผมเฮ้ยตัวนี้มันมีอะไรห้อยข้างหลังด้วย <laughs> อะไรวะนั่นอะเฮ้ยมันกะโหลกคนนี่หว่าโอ้โหนั่นมันกะโหลกโอ้โห โอ้โหเฮ้ยไอ้ด้านหลังตัวนี้มีไฟด้วยว่ะโคตรเท่เลยว่ะโอ้โหเอาละครับผมเอาละครับผมโอ้โหวันนี้มา รู้สึกอากาศปลอดโปร่งสดชื่นไม่มีอะไรมาโจมตีบ้านเราแล้วก็ยังหาตัวอะไรไม่เจอตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือเจ้าก๊อตแล้วนะอีกตัวเดียวที่จะรอเจ้าก๊อตกลับบ้านนะผมก็ยังไม่กลับมาแล้วดีแล้วตอนนี้ยังตรวจจับพลังไม่ได้มาวันนี้นี่เราเล่นด้วยตัวนี้ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีของฝั่งเมกากอดซิลล่าก่อนนะครับผม ฟึบ โอ้โห ว้าวว้าวดูตัวนี้ก็เท่ว่ะ อุ้ยอุ้ยดูดูดูท่าเดินดูท่าเดินฟืบเรามาดูท่ากันนะ ฟืบกิ๊กตาเอ้ยเอา เฮ้ยยิงดีๆยิงไปโดนไอ้เจ้าเดททอยที่มัน <laughs> โอ้มันถล่มยับเลย <laughs> นี่คลิกซ้ายนี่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 โอ้โหดูดิโอ้ดูท่ายิงเขาดิ เหมือนคล้ายๆจะเป็นเหมือนอะไรอะ เฮ้ยมันเป็นเหมือนไอ้มันเป็นเหมือนเม็ดทรายกระจายเหรอใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยิงแล้วมันเหมือนเม็ดทรายกระจายอะผม โอ้โหเอาละฮะตอนนี้แล้วก็คลิกขวา โอ้โห เจ้าตัวนี้คล้ายๆแบบดูเป็นในนี่ถล่มครับผมโอ้โห เอาละฮะ เฮ้ยท่าได้อยู่นะ นี่คลิกขวาเป็น missile ครับผม โอ้กดซี โอ้โหกดซีแบบนี้ครับผม ก็จะพ่นกลับหลังทำไมอะพ่นกลับหลังทำไม <laughs> โอ้ โอ้โหนี่พ่นกลับหลัง ตึ๊บ เอ้า เออดันลาดันลาโอเคกด X Q R O ไม่มีอะไรครับผมโอ้โหท่าน้อยอยู่อะเดี๋ยวต้องรออัปเกรดกันอีกทีครับผมโอ้โห ดีหุ่นตัวแรกของฝั่งเมกานะครับผมโอ้โหอย่างนี้ เอาละครับผมตัวที่สองฮะต้องบอกว่าตัวนี้เหมือนทรงพลังเหมือนทรงพลังอะโดยมีแบบใบพัดครับผมเหมือนคนเหล็ก หุ่นยนต์หน้านี่หุ้มไปด้วยเหล็กครับผมแล้วก็เหมือนจะควงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนจะเป็นโซ่หรืออะไรสักอย่างอะควงควงอยู่ครับผมมีใบพัด โหตัวนี้ตุยนุ้ยอยู่นะตัวนี้นะ โหยจะเท่หรือเปล่าพลังมา โอ้โห นี่ครับผมท่าเดินโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเขาจะตุ้ยนุ้ยแต่เขาเร็วนะเว้ยทำไปเล่นโอ้โหแบบ damage เพียวๆเลยได้ยังไม่ได้อัพเลยนะฮะมาอีกซ้าย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันไวไป มันไวไปเพื่อนโอ้โหท่าคือเบามากครับผมคลิกขวา อ้าวเป็นไงอ่ะใช้โอ้โหใช้เหมือนเซ่ครับผมใช้เหมือนเซ่ครับผมโอ้โหโอ้โหเป็นไงเรา <laughs> เออว่ะเท่ดีว่ะกดซี ว้าวยิงพลังได้ว่ะ ว้าวยิงพลังที่ท้องเดี๋ยวออกมายังไงวะ อ๋อโอ้โหที่ท้องเหมือนจะมีพลังครับผมโอ้โห ว้าวเอาละครับผมท่าอื่นก็ยังไม่มีอะไรครับผมเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดมานะผมโอ้โห เอาละครับผมก็จบไปนะผมหุ่นยนต์ที่เมกาสร้างขึ้นมาครับผมโอ้โหเป็นไงเท่ไหมเท่ครับผมเป็นสายโจมตีมาดูกันครับผมนี่สำหรับคุณของอัลฟาเชอร์โนนั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผม โอ้โหรู้สึกจะเท่นะของเชอร์โนนะเฮ้ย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 พ่อไม่ได้ลำเอียงนะเมกา <laughs> โอ้โหดูดิ โอ้ยชุดก็คือสวยมากเลยนะดู detail อีก โอ้โห โอ้โหคือหุ่นตัวนี้คือแบบเงาแวบเลยว่ะเงาแวบเลยว่ะของเชอร์โนอ่ะโอ้โห ตั้งมาดีมากเลยนะเชอร์โนเอาละตอนนี้ลองไปนั่งดูสิ ว้าวนี่เรานั่งแล้วเหรอ โอ้โหถ้าวิ่งเป็นแบบนี้ครับผมเหมือนเขย่งขาแต่ว่าตรงตรงมือคือตั้งการ์ดอยู่อย่างนั้นครับผมโอ้โห ได้ลองคลิกซ้าย เอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้โหเป็นสายต่อสู้ครับผมนี่นี่โอ้โห ดูดูโอ้โหเป็นไงอ่ะนี่อัปเปอร์คัตโอ้โห โอ้โหฮุกขวาอัปเปอร์คัตโอ้โหโคตรเท่ครับผม คลิกขวา เอ้ยคลิกขวาเอ้ยคลิกขวาเป็นแบบ โอ้โห วางหมัดยาวครับผมเฮ้ยตัวนี้เป็นแบบเหมือนเหมือนต่อยเลยอะเหมือนพวกบับเบิ้ลบีเลยว่ะดูดิ นี่ไงโอ้โห นี่ไงโอ้โหเหวี่ยงซ้ายแบบรุนแรงจัดครับผมคือเหวี่ยงแบบเต็มแรงฮะโอ้โห เฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยวกด spacebar บินได้ <laughs> บินได้จริงป่าวะเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยมันก็บินได้อยู่นะดูดิดูดิมันก็บินได้เท่านี้เลยครับผมโอ้โหโอ้แต่ก็เท่อยู่นะวู้ อุ้ยได้อยู่ครับผมเหวี่ยงขวา นี่ไงโอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้โหมันต้องระยะใกล้ มันต้องระยะใกล้แค่ไหนโอ้โหเอาละครับผมใช้ได้ไหนท่าตีดิ อะไร อ่ะเดะ เฮ้ย เหมือน teleport ป่ะ เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่ครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับผมนี่นี่ teleport โอ้โหเป็นไงฮะ teleport ต่อยโอ้โห teleport teleport เอาละครับผมนี่ไงนี่ไงเหวี่ยงหมัดนี่ไงนี่ไงปุ๊บ นี่ไงนี่ไงโอ้โห teleport แล้วคือ teleport ได้ด้วยนะ ฟึบนี่ไงโอ้โหมาดิมาดิมาดินี่ไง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 โอ้โห ต่อยวงกว้างด้วยครับผมโอ้โหเป็นสายต่อสู้ฮะ เฮ้ย โคตรเท่ว่ะตัวเนี้ย โอ้ยมาเอาอีกแล้วลำเอียงอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเอา อะไรวะอยู่ดีๆ teleport มานี่เลยเหรอโอ้โหโคตรโหดมาดูอีกตัวกันครับผมของอัลฟาเชอร์โดโอ้โหตัวนี้น่าเล่นว่ะ <laughs> นี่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 โอ้โห ดู detail ครับผม จะเหมือนกับตัวนี้เลยนะผมโอ้โหไม่ได้ตั้งชื่อให้ด้วยนะดูดิมันไม่มีชื่อนะผมพวกนี้เดี๋ยวต้องรอตั้งอีกทีโอ้โหดู ดูเหล็กคือเงามากอะเงามากอะแล้วจะเหวี่ยงอะไรใส่พ่อนะ โอ้ดูดูมันเหวี่ยง <laughs> มันเหวี่ยงเหมือนมือมันออกครับผมแล้วดูข้างหลังเนี่ย โอ้โหโคตรเงาครับผมสีทองครับตัวนี้เท่ตัวนี้เท่หมาขี่แล้วหน่อยโอ้โห ว้าเป็นไงอะเดี๋ยวดูท่าวิ่งดูท่าวิ่ง ท่าวิ่งจะเหมือนกันเลยกับตัวนั้นครับผมตัว teleport นะฮะดูดูฟึบฟึบฟึบแล้วก็กด C โอ้โหโอ้โหสายต่อยครับผม กด C สายต่อยเฮ้ย เฮ้ยกระโดดแล้วโอ้โหกระโดดแล้วเป็นท่านี้เลยโคตรเท่ว่ะ มาดิมาดิมาดินี่ไงนี่ไงต่อยแตกหมดอะโอ้โห โอ้โหนี่กระโดดแล้วเหมือนเหวี่ยงหมัดครับผมนี่อ่ะว้า ว่ามันโคตรเท่ว่ะขี้ขวา เฮ้ย เอ้ยโอ้โห ขี้ขวาเหวี่ยงอย่างเท่เลยครับผมนี่นี่นี่ตัวนั้นไอตัวนั้นกำลังกำลังทำอะไรที่บ้านเฮ้ย ขี้ขวาใส่นี่ไงนี่ไงตบสลบหมดอะขอโทษด้วยไอ้ทีเล็กโอ้โหมันกล้ามากเลยนะกัดเจ้าดองมันกล้ามากเลยนะกัดเจ้าดองเนี่ยเฮ้อเออมันมันเป็นยังไงกันเฮ้อมันเป็นยังไงกันเฮ้อโอ้โห เอาละครับผมถึงกัดไคจูพวกนี้ไปก็ไม่ได้รู้สึกระคายผิวหรอก <laughs> มาช่วยเป็นงั้นแหละ นี่โอ้โห แล้วกดซี ไอ้ โอ้โหกดซีอัปเปอร์คัตครับผมเหมือนเหมือนหมัดจะใหญ่ขึ้นด้วยนะสังเกตนะผมเอา นี่ไงโอ้โหอัปเปอร์คัตโอ้โห เหมือนหมัดจะใหญ่ขึ้นครับผมเฮ้ยเหมือนเราจะเอาฝั่งเชอร์โนมาเล่นเยอะเกินไปครับผมโอ้โหไม่ได้แล้วเดี๋ยวเมกาเดี๋ยวเมกาจะน้อยใจเอาครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โหคือตัวสีทองนี่โคตรเท่เลยว่ะ โอ้โหมันสายหมัดเหมือนกันครับผมสองตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้เรายังไม่ได้ลองบินดู ลองบินดิ อ๋อไม่มีอะไรครับผมกระโดดเฉยๆฮะโอ้พ่อมาเล่นให้แล้วนะเมกานะอย่าถล่มพ่อนะ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวดูตัวนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอตัวนี้มันบินได้ เอาละฮะโอ้โห โอ้โหบินไปเลยอย่างนี้ก็บินไปเลยโอ้ยตัวนี้มันบินได้ครับผม นี่ไงแล้วมันก็ปล่อยพลังนี่ไงแล้วมันก็ปล่อยพลังโอ้ โอ้โห คุณตัวนี้โกงว่ะ <laughs> เออตัวนี้โกงว่ะบินได้ว่ะโอเคครับผมตัวนี้บินได้นะลองให้หมดแล้วลองให้หมดแล้วโอ้โห ปุ๊บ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  โอ้ยเอ้ยเอาลงดิลงดิลงดิ <laughs> บินแล้วไม่อยากลงด้วยนะเฮ้ย เอาละครับผมจบไปฮะฝั่งนี้ ฝั่งนี้อันนี้นะจำก่อนนะอันนี้เป็นของเมกากอดซิลล่านะผมและอันนี้เป็นของอัลฟาเชอร์โดมาดูของท่านปู่เมกาหรือคิริวนะผมดูตัวนี้ก่อนสีทองเอ้ย อันนั้นมันสีเหลืองไอ้นี่สีทอง สังเกต detail ก่อนนะผมโอ้โหจะเหมือนโกเลมอะโกเลมใส่เกราะครับผมที่โคตรจะแข็งอะแล้วดูดิดูตรงหมัดนะผมตรงนวมนะเหมือนจะมีโล่อะไรอะผมแล้วก็แขนท่อนแขนคือแบบ โอ้โห detail เก็บงานดีมากท่านปู่คิริวข้างหลังเนี่ยเหมือนจะโอ้โห <laughs> เฮ้ยเหมือนข้างนี้จะมีโล่ออกมาด้วยครับผมเมื่อกี้จะเอาตีหน้าแล้วฮะข้างหลังเหมือนเตาปฏิกรณ์นะเห็นไหม มันจะมีพลังไฟครับผม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะตัวนี้เท่ดีว่ะปึ๊บเอาละครับผมเฮ้ยนั่นมีโล่จริงๆด้วย เอาละลองวิ่งดูก่อนครับผม พวกจะไปเล่นเจ็ตเจ็ตสกีที่ไหนเนี่ยเออพวกจะไปเล่นเจ็ตสกีที่ไหนเนี่ยแบกอะไรแบกเหมือนโล่ครับผมโอ้โห ดูโล่ฮะแล้วก็คลิกซ้ายคลิกซ้ายโอ้โหคลิกซ้ายเตะเตะครับผมโอ้โหเตะเข้าไปดิอุ้ยแล้วเอาโล่กันครับผม นี่ตอนวิ่งคือแบบเหมือนจะมีโล่ไว้ฮะเหมือนจะมีโล่ไว้ครับผมกระโดดดิ เอามันเล่นเจ็ตเจ็ตสกีจริงๆเว้ย <laughs> ดูดิ <laughs> เอามาเล่นในน้ำดิเอามาเล่นในน้ำ เออว่ะเฮ้ยเฮ้ยคือมันเท่ดีว่ะตัวเนี้ยวู้ เอาละครับผมตอนนี้นี่นี่นี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่เวลาสู้ครับผมเขาจะเอาโล่กันนะไหนไหนไอ้พวกนี้ เอ้ยโล่กันไม่มี damage ด้วยดูดิ โอ้โหแต่ต้องเดินนะผม ต้องเดินต้องเดินด้วยนะคือถ้าหยุดอ่ะมันจะเอาโล่มันจะเอาโล่แอบแบบนี้ถ้าเราเดินอ่ะมันถึงจะเอาโล่ออกมา เหมือนเอาออกมาจากแขนนะผมเห็นไหมแขนซ้ายครับผม นี่มันจะเอาโล่กันครับผมแล้วก็ กดนี่ไงโอ้ย โอ้เมื่อกี้ก็กดท่าเดียวกันทำไมมันอ๋อมันปัดโล่ได้ฮะมันจะมันเลือกว่ามันจะปัดโล่หรือถีบก็ได้ครับผมตอนที่มันกันโล่เวลาเราเดินอ่ะนะ อ่ามันปัดอย่างนี้ครับผมหรือถีบก็ได้เนาะโอ้โห เฮ้ยยังไม่เดินคลิกขวาเลยคลิกขวาคลิกขวา เฮ้ย ไอ้โอ้โหนี่มันสายป้องกันของแท้นี่หว่าคลิกขวาโอ้โหวิ่งเอาโล่วิ่งเอาโล่กระแทกฮะ นี่กระโดดกระโดดปุ๊บวูดสไลด์สไลด์ปุ๊บคลิกขวาโอ้โห โอ้โหเอาโล่เอาโล่กระแทกครับผมไม่ใช่ไม่มี damage ด้วยนะ เนี่ย คือมันพุ่งชนโอ้โหพุ่งชนแบบมี damage ด้วยครับผมโคตรโกงอ่ะโอ้โหมีโล่ที่รับความเสียหายแล้วก็พุ่งชนได้ฮะโอ้โห เท่เกินไปแล้วกด ซี อะไรวะ
Oh no!
เฮ้ย <laughs> โคตรเท่ ว้าว อุ้ยแล้วดูเขานอนดิเอาใหม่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 ลูกขอให้ดีขอให้ดี ว้าวโอ้โหดูเขานอนดินอนไขว่ห้างด้วยนะฮะ ฟึบ ว้าว นี่นอนไขว่ห้างโอ้ โอ้โหลบ damage เป็นศูนย์นะ ลบ damage เป็นศูนย์แล้วโจมตีโอ้โห โอ้สมท่าสมเป็นท่านปู่กีริวครับผมที่แบบว่าโอ้โห อยู่มานานครับผมเป็นรุ่นบรรพบุรุษของเจ้าเมกาฮะต้องเน้นป้องกันไว้ก่อนดิตูก็เล่นเพลินเลยตัวนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไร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  อะไรดีเล็กอะไร ว้าว คนจอบท่านี้เลยว่ะ <laughs> วิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ <laughs> โอ้โหของปู่กิริวสุดจริงๆว่ะเออฮึบนี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้อาจารย์เอาละครับผมตัวสุดท้ายครับผมของที่บ้านนะผมจะสังเกตได้ว่าเป็นตัวสีแดงๆครับผมดูดุดันมากครับถือตะบองที่แบบว่าใหญ่มากครับผมป้องกันข้างหน้าไว้แล้วก็ไอตัวนี้เหมือนมีห้อยพวกหัวกะโหลกกระดูกอะไรอย่างนี้ไว้นะผมเหมือนล่าสิ่งมีชีวิตแล้วเอามาห้อยไว้ฮะแล้วด้วยประกอบด้วยเกาะที่สีแดงดำครับผมที่มันโคตรจะเท่ครับผมดูแล้วมันแบบดุดันครับผมเหมือนตัวของท่านปู่กิริวเนี่ยจะเป็นเหมือนพวก ป้องกันนะผม defense ที่แบบว่าถึกๆเลยนะผมตัวนั้นก็คือ ป้องกันลด damage โอ้โหแล้วก็โจมตีดูตัวนี้บ้างจะเป็นยังไงครับผมมา วิ่งก่อนถ้าวิ่งโอ้โหถ้าวิ่งมันเอากระบองกันหน้าอีกครับผมเหมือนป้องกันไว้ฮะแล้วก็กระโดด โอ้โหเองกระโดดเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยเพื่อน <laughs> แต่หน้าไม่โอ้โหมันไม่ใช่อ่ะทรงเองมันไม่ได้ซูเปอร์ฮีโร่เองมันตัวร้ายอ่ะโอ้ต้องขอโทษด้วยนะที่พูดอย่างนี้ <laughs> ไหนลองคลิกซ้าย ถืดนี่ไงโอ้โห คลิกซ้ายเหมือนเหวี่ยงป่ะเหมือนเหวี่ยงโอ้เหมือนเหวี่ยงกระตะบองครับผมเหวี่ยงขึ้นเฉยๆเหรอ โอ้โหอะไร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 หืออะไร เหมือนเหวี่ยงตะบองเฉยๆครับผมนี่เดินเหวี่ยงเดินเหวี่ยงอะไรแบบนี้โอ้โหไม่มีอะไรแล้วครับผมคลิกขวา อ๋อคลิกขวาคือแบบควงครับผม ชึบชึบอ๋อ นี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงเฮ้ยสเกล เจ้าหรือเจ้าหรือ combo ได้นะ combo ได้นะสเกลนะเดี๋ยวลองท่าท้ายครับผมท่าซีเอาตรงมีศัตรูด้วยปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูดิ เฮ้ย เอาละครับผมโอ้โหของท่านปู่คิริวนี่รู้สึกว่าจะใส่แอนิเมชันมาเพิ่มนะผม ตัวข้างในไอตัวนั้นนะไอตัวก่ออ่ะคือมันแบบหมุนหมุนหมุนเป็นพายุใช่ไหมแล้วก็โอ้โหเท่ๆนะผมอันนี้ก็ใส่แอนิเมชันครับผมแต่ตัวอื่นจะไม่มีเนาะตรงนี้โอ้โห โหท่านปู่คิริวอัปเกรดว่ะ โอ้ โอ้โคตรชอบเลยว่ะท่านี้โอ้โห โอ้โห เอาละครับผมโอ้โหนี่ก็คือหุ่นทั้งหกตัวนะผมที่เมกากอดซิลล่าอัลฟาเชอร์โนและท่านปู่กิริวได้สร้างให้ดูครับผมโอ้โหใครชอบแบบไหนนะก็บอกกันได้นะผมหรือจะตั้งชื่อตัวไหนอะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีชื่อเลยสักตัวครับผม โหต้องบอกว่าเท่จริงๆครับผม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยห้าหัวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยห้าหัว เดี๋ยวห้าหัว นี่เจ้าเป็นอะไรของเจ้าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยห้าหัวเดี๋ยวเฮ้ยพังไปหมดแล้ว เอ้ยห้าหัวหยุดเถอะ ไอ้นี่แกยังไม่หลุดจากการควบคุมอีกหรือไงเฮ้ยพวกหุ่นพังหมดเลยมั้งนะเอ้ยห้าหัวโอ้โหมันโดนพ่อโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันมาจากไหนมาได้ไงเนี่ย
แกจำฉันไม่ได้แล้วหรือ
เฮ้ย ไอ้เจ้าหัวจิ้งจก นี่แก แกพาห้าหัวมาถล่มแกยังควบคุมลูกข้าอยู่อีกเหรอ
ก็ใช่แล้วสิ <laughs> ข้าได้เพิ่มพลังให้มันจากพลังแห่งความมืดเพื่อมาจัดการพวกเจ้าเลยล่ะ
เฮ้ยหยุดนะห้าหัว ไอ้โอ้โห ไอ้ไอ้เจ้าจิ้งจกสามหัวแกแกทำอะไรลูกข้าเฮ้ยห้าหัวหยุดเถอะ โอ้โห ตอนนี้ห้าหัวโจมตีมั่วไปหมดเลย เฮ้ยเราโอ้โห คนที่ไม่มีภูมิต้านทานใส่ฟ้าก็ถูกสตันโอ้โห แล้วเดี๋ยวซูเปอร์ซูเปอร์นั่นน้องเองนะเว้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดินพ่อถึงมันเป็นน้องแต่มันมาโจมตีข้าแบบนี้ข้าก็ไม่ยอมหรอกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยห้าหัวมันไม่ยอมหยุดเลย
แกไม่มีทางหยุดลูกแกได้หรอกเพราะว่าลูกแกถูกควบคุมด้วยความมืดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไงล่ะ
โอ้โหเจโดเอ้ยเจโนยังขยับได้อยู่เจโดยังขยับได้อยู่เอ้าโอ้โหต่อยโดนกันเองแล้วมันหายไปไหน เฮ้ยซูเปอร์ ซูเปอร์จะไปไหนโอ้โหไอ้ห้าหัวโอ้โห โอ้โหนี่มันบ้าไปใหญ่แล้วเฮ้ยไอ้เจ้าห้าหัวเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเราตกจากเจอโดเลยโอ้โหตูจะโดนเหยียบแบนไหมเนี่ย เฮ้ยคนอื่นน่าจะเหมือนจะสลบแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาแล้วเบก้าเบก้าโอ้โหพลังโดนเบก้าเบก้าไม่ทนแล้วน้องก็น้องเถอะโอ้โหน้องก็น้องเถอะเฮ้ยกิโดล่าอย่าพึ่งนะนั่นน้องเองนะใจเย็นโอ้เฮ้ย เฮ้ยห้าหัวจำพ่อได้ยัง หยุดก่อน เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมันจะหยุดแล้ว โอ้โห อ้าวหัว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันเนี่ย โอ้โห พลังสายฟ้ามันทำให้สตันสิ่งมีชีวิตรอบๆด้วยแล้วทำไมเหมือนเจ้าตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ท่านพ่อข้านั้นถูกควบคุมข้าไม่สามารถหลุดจากการควบคุมของมันได้เพราะมันใส่พลังความมืดไปที่ข้าข้าขอโทษ
เจ้าไม่ได้ผิดหรอก ไอ้เก๋ไอ้ไอ้เจ้าสามหัวแกไปอยู่ที่ไหนเฮ้ยอย่าให้ข้าเจอนะตอนนี้เดี๋ยวก่อนพี่นากีพี่นากีกับซุปเปอร์หายไปไหนเนี่ยโอ้โหเจ้าอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปตามหาซุปเปอร์ก่อน โอ้โห นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยแกโผล่หน้าออกมาเลยนะไอ้เจ้าสามหัว
<laughs> ข้ากลับมาเพื่อล้างแค้นพวกแกไงล่ะ <laughs>
เฮ้ย ไอ้ห้าหัว เอานี่ยังเจ้ายังไม่ถูก เฮ้ยนี่เจ้ายังไม่หลุดจากการควบคุมอีกงั้นเหรอ
ท่านพ่อข้าหลุดแล้วข้าแค่สลัดพลังความมืดของมันออกไป
เฮ้ย เฮ้ยห้าหัว โอ้ย บ้านเรามีใครตายบ้างไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบไปตามพี่ซุปเปอร์เลยซุปเปอร์น่าจะออกไปจัดการในเจ้าสามหัวนั่นแน่ระวังเถอะมันน่าจะเป็นกับดักอีกครั้งเฮ้ยรีบไปเลยเฮ้ยเกนะเกเจ้าสามหัว
อ้าวอ้าวอ้าวข้าก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้ลูกพี่ใหญ่ของไอ้พวกกระจอกนั่นเอง <laughs> นี่แกคิดจะมาต่อกรกับข้าร่างสมบูรณ์ด้วยตัวคนเดียวกันเหรอ <laughs> อย่าทำให้ข้าขำหน่อยเลย
ทำตัวเป็นฮีโร่จำไว้ว่าที่นี่นั้นคือหลุมศพของเจ้า <laughs> ปากกล้าไม่เบานี่พวกแกคิดว่าการที่แกทำพี่น้องของข้าแบบนี้แล้วแกจะรอดไปได้งั้นเหรอ <laughs> ไอ้กระจอกข้าจะบอกอะไรดีๆให้นะว่าพลังที่แกเคยเห็นนั้นก็ไม่ใช่พลังเต็มร้อยของข้าเหมือนกันข้าก็อยากจะสั่งสอนแกอีกสักรอบเหมือนกันแหละ <laughs>